แล้วไปไหน
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับเคนที่ Gear Up แล้ววันนี้เหมือนเดิมนั่งกับพี่โค้กโคกี้พีอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่บน Wildtrak นะครับ 4x4 1,299,000 บาท
อ่า
Next Gen Ranger
ครับผม
Ranger
ทำไมต้องห่อริ้นน่ะ
ฝรั่งฝรั่ง คุยกับฝรั่งเยอะ ตื่นเต้นนะ
เออ
ประเทศเราปิดมา 2 ปี 3 ปีเนี่ย
เออ
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับชาวต่างชาติ เพราะว่าวิศวกรของ Ford ที่ออสเตรเลียและทีมงานที่ออกแบบทั้งหมดเนี่ยมาในวันนี้ด้วยนะ
หัวหน้าก็มาเลยนะ
หัวหน้าใหญ่ทั้ง
เออ
ภูมิภาคทั้ง global ทั้ง chief ที่ดีไซน์ตัวนี้ทั้งคนไทยที่ร่วมออกแบบตั้งแต่ต้น เขาเรียกว่า T6 Third Generation
เฮ้ย
6.3
มาเป็นปอร์เช่เลย
<laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนเยอะครับ คือโอเค พื้นฐานมันอาจจะคล้ายๆ T6 เดิมแต่เขาเปลี่ยน
เออ
Third Generation เนี่ยให้มันแบ่งเฟรมเนี่ยเป็น 3 ชิ้น จากเมื่อก่อนเป็น
ใช่ เฟรมเดียว
เหมือนเฟรมเดียว unibody ตอนนี้เขาแบ่งเป็น
เออ
3 ส่วนเพื่ออะไรคุณผู้ชม เพื่อให้มีการจัดวาง position ของเครื่องของช่วงล่างของห้องโดยสารต่างๆเนี่ยได้ฟรีสไตล์มากยิ่งขึ้น
อืม อืม
มีความลงตัวมากยิ่งขึ้น อันนี้คือสิ่งที่วิศวกรบอก
อืม
สมมติเฟรมหน้ามาวางเครื่อง เฮ้ย เครื่องวางยังไงดี จะย้ายฐานล้อไปข้างหน้า 50 มิลเนี่ย ตัวถังเก่าอาจจะทำไม่ได้ ตัวถังนี้ทำได้ เลื่อนฐานล้อไปข้างหน้า
อืม
50 มิลนะครับทำให้มีมุมจากมุมอะไรที่แตกต่างไปจากรุ่นก่อนหน้านี้ด้วย เสร็จปุ๊บวางตัวถังวางยังไงดีให้ตัวถังมัน
อืม
มีอรรถประโยชน์ใช้สอยสูงสุด จะวาง พื้นที่กระบะหลังยังไงให้มีฟังก์ชันการใช้งานที่เยอะแบบนี้
อ่า
T 6.3 หรือว่า T6 Third Generation เนี่ยทำได้
อเนกประสงค์ขึ้นใช่ไหมสังเกตจากไอตัวกระบะท้ายที่เขาดีไซน์ตัว
ใช่ ครับ
liner ใหม่ใช่ไหม
โอ liner เท่นะ
มีสามารถวางไม้ได้สามารถหนีบ
ครับ
มีตัวเป็นมาตรวัดเออมีตัวหนีบมัดมีตัวมาตรวัดว่าเวลาแบบเลื่อยไม้กี่เซนมีหมดเลยเออ
มีตัวหนีบไม้ มีปลั๊ กไฟบ้านมี 12 โวลต์
เออ
คือสาย camping หรือว่าคนที่ใช้กระบะในการออก เขาเรียกว่าอะไร on-site อ่ะ
อ่า
ทำเป็นวิศวกร เป็นช่าง เป็นทำถนน เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นกับการออก site หน้างาน แล้วมีอะไรที่ต้องแก้ต้องทำฉุกเฉินนะตรงนั้นแล้วมันไม่มีจุดจ่ายไฟ
เออ เออ
ในตัว Next Gen Ranger เนี่ยก็จะทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้ว liner อย่างที่โค้กบอก ผมชอบตรงที่ ถ้ามองในมุมผมนะ ผมว่าซุ้มล้อที่โป่งขึ้นมาบน
เออ
liner Ranger เนี่ยน้อยที่สุดเลยนะ
ใช่มันกินพื้นที่มาน้อยมากนะ
ใช่ใช่น้อยมากน้อยมากจริงคุณผู้ชม
เออ
อันนี้คือบอกกันตั้งแต่ตอนรีวิวที่มอเตอร์โชว์แล้วนะครับ
อืม
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพังงา เส้นทางที่เราใช้ขับเนี่ยก็ภูเก็ต พังงากระบี่อะไรแถวๆนี้นะครับ
อ่า
เราเพิ่งออกจากสถานีออฟโรด ตอนเช้าเนี่ยเราขับกันรอบหนึ่งแล้วนะครับบนทางดำแล้วก็เนี่ยเข้าออฟโรดแล้วออกมา
ใช่
แต่ผมไม่ได้ทำคลิปออฟโรดนะ
อืม
แต่จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า ผมมองว่าวิศวกรนะเขาเน้น capability หรือว่าความสามารถในการลุยออฟโรด มากกว่าการลุยทางดำว่ะ
อืม เออ
เพราะว่าอะไร ช่วงล่างที่นุ่มของเขาเนี่ยพออยู่ออฟโรดแล้วมันนิ่งดี
มันเก็บอาการดีมันไม่รู้สึกว่าเราเจอเนินสลับเจอแล้วแบบไส้จะรุไปรวมกองกันเออ
ครับ แล้วตึงตังตึงตังแล้วมันแบบไปนิ่งนิ่งนิ่งเลย แล้วก็ตัวนี้ครับมี Terrain Management 6 โหมด
อืม
จะขาดก็คือไม่มีบาฮา
อ่า
แบบใน Raptor
โหนั่นครับ Raptor ไงมันก็ต้องมีโหมดแบบพิเศษนิดนึง
ใช่ครับอันนี้ก็จะไม่มีบาฮาอันนั้นเขาก็จะมีบาฮาแต่ว่าอย่างอื่นเหมือนกันแบบ
ตัว เออ
พื้นลื่นพื้นทรายหินกรวดโคลน
ครบ
Eco Normal ครบหมดนะครับ แล้วก็ ขับ 4 ขับ 4 ขับ 2 4 High 4 Low ใช้งานง่ายกดปุ่มใช้งานได้สบายใจ เฮ้ย โอเยอ่ะ
เนี่ยมันแบบใช้งานง่ายขึ้นเยอะสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่ได้เซียนมากปุ่มเดียว
เนี่ยเห็นไหมปรับเห็นองศาการลุยออฟโรดหมดเลย
กดหมดเลย
ถ้าความเร็วเกิน 10 ปุ๊บอะถ้าไม่ถึง 10อะครับ มันจะเป็นกล้องหน้าที่ให้เราเห็นว่า เรากำลังจะไปทางไหน เราจะเห็นอุปสรรค หินก้อนใหญ่ตอไม้ใหญ่เห็นหมดเลย อันนี้คือในเรื่องของออฟโรดที่ต้องบอกว่าขีดความสามารถในการขับของออฟโรดเขาอะมากขึ้น
เออ ดีขึ้น ขับแล้วมันสบายขึ้น
คนจะบอก คนอาจจะบอกว่า ไม่ตอบโจทย์คนไทยเลย อย่าลืมว่านี่คือ global platform
อืม
global model ขายหลายประเทศมากทั่วโลก
เขาไม่ได้ทำขายแค่ไทยไง
ใช่ครับ ฉะนั้นเขาก็เลย
ออสเตรเลียเนี่ยก็ใช้กันแบบโอ้โห
ใช่อูระเบิดระเบ้อนะแล้วฝรั่งใช้กระบะ
เออ
ถ้าใครชอบดูสารคดีดู YouTube เงี้ยแม่งใช้โหดจริง
คือเขาใช้ขีดจำกัดกระบะจริงๆอ่ะใช่ไหมโอ้โหลุยตุบปับปุบปับโอ้โหเออ
มันเป็น activity เนาะ มันเป็นเหมือน activity car คือแบบใช้ลุยจริง
ใช่
ใช้ลุยหนักจริง ใช้ camping ใช้หนักจริงของเรา ใช้กระบะเป็นรถยนต์นั่ง
เออ
มันก็อาจจะรู้สึกว่า ทาง on-road ในรุ่นนี้ อาจจะไม่ได้ว้าวมากนักใช่ไหมโค้ชเพราะว่า
อืม
โอเค แพลตฟอร์มใหม่จริง ช่วงล่างมีการปรับปรุงนะครับ
อืม
ในรุ่นนี้เขาจะเอาโช้คมาวางอยู่นอกเฟรมแล้ว
อืม
ถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยก็คือตัว monotube เนี่ยจะอยู่ด้านนอกของแหนบ
อืม
ในเรื่องของการซับแรงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ซึ่งผมบอกตรงนี้เลยว่า ผมกับโค้ชไม่ชอบ
เออ
ในเรื่องของการซับแรงการปรับปรุงในเรื่องของระบบการสะเทือนใหม่
อืม
ใน NextGen Ranger ไม่ใช่ว่าไม่ชอบแบบเกลียดเลยนะ
อืม
แค่ไม่ match กับเราแล้วกัน
แต่ต้องบอกว่าสำหรับ on-road นะใช่ไหม on-road เนี่ยมันต่างกว่าเดิมเยอะ
ใช่ เยอะเยอะรู้สึกได้แต่พี่แพนชอบมาก
อืม เออ
พี่แพนพี่เอ๋ไปคุยมา โคตรชอบเลย
เขาชอบใช่ไหมเขาสนุกเขาสนุกในการเล่นโค้งมาก
เขาชอบเลย แต่อย่างผมโค้กและพี่เตยอย่างเงี้ยไม่ชอบ
แต่มีอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือเรายังไม่ลองเราไม่รู้ว่า ไอ้ feel ช่วงล่างแบบเนี้ยถ้าด้านหลังบรรทุกสัมภาระบรรทุกของอ่ะมันจะเป็นยังไงเออใช่ไหมอันนี้คือรถเปล่าไง
ครับ จะตึงขึ้นไหม ครับ
เรานั่งกันสองคนตีไปความน้ำหนักเท่าไหร่เคนหนักเท่าไหร่
70
ผม72ตีไป
240 เอง
200 เออ 250 200 อืม
นิดเดียว 150 ไม่เยอะเลยไม่เยอะเลย
นั่นแหละ ถ้าบรรทุกด้านหลังสักแบบ400-500โลมีข้าวสารมีอะไรเพิ่มเติมมาก็ไม่รู้ว่ามันจะ
ใช่
ตุบตับตุบตับเยอะขึ้นหรือเปล่า
ต้องบอกว่าพวงมาลัยช่วงล่างเสถียรภาพการทรงตัวของตัวรถ
อ่า
ในการขับบนทางดำอ่ะผมโค้กแล้วก็พี่เต้ยอีกคนหนึ่งจะชอบ
อืม
gen เก่ามากกว่าหรือ FX4 Max เนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ดีกว่าตัวนี้ในเรื่องของการขับขี่
ใช่ใช่
on road
อืม
แต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่ เพราะในมุมผมเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความเป็นรถบ้านมากขึ้น
อืม
นุ่มขึ้น นวลขึ้นและที่สำคัญเนียนมาก ถ้าเอาในแง่ของความเนียนนะครับ ช่วงล่างพวงมาลัย เครื่องยนต์เกียร์
อืม
ถ้าเอาความเนียนนะ ผมว่าเนียนสุดในตลาด
อืม มันรอยต่อมันแทบไม่มีเลยนะที่เท่าที่ลอง
ใช่ครับเกียร์ 10 speed เนาะ
ทดสอบมาเนี่ยมันเนียนไปหมดเลย
เพราะว่าคุณอาจจะบอกว่าเครื่องเดิมเกียร์เดิมนี่ แต่ไม่ใช่นะครับ
เออ
เขาเครื่องเดิมเกียร์เดิมจริงแต่ ECU ใหม่
อืม
ECU ใหม่มีการปรับในส่วนของ part ภายในตัวเกียร์ตัวเครื่องยนต์ใหม่
ใช่
ทำให้มีเรื่องของรอยต่อเกียร์ การ lose พลังในการต่อเกียร์เนี่ย น้อยลง
อืม
ส่งกำลังได้ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของจังหวะการต่อเกียร์ของตัวรถ
อืม
นี่คือสิ่งเปลี่ยนแปลงที่มองไม่เห็นและทางฟอร์ดก็ไม่ได้บอกเป็นลายลักษณ์อักษรใน press release ด้วย แต่วิศวกรบอกเรามานะครับ
ใช่ เขามาบอกเพราะว่ามันเป็น detail ที่ค่อนข้างเชิงวิศวกรนิดนึงอ่ะใช่ไหม
ลึกนะ ใช่ใช่
เชิงวิศวะนิดนึงก็บางทีถ้าเป็นลูกค้าผู้บริโภคแบบว่าเน้นใช้รถบางทีอาจจะแบบไม่รู้เลยใช่ไหมแต่เนี่ยเรามาเจอทีมออกแบบมาเจอคนพัฒนาเขาก็บอก
เนี่ย ครับ
detail ลึกๆว่าเนี่ยเปลี่ยนอย่างนี้ซึ่งมันก็รู้สึกได้จริงนะเนี่ยเห็นป่ะ
เนี่ยขับเนียนนี่คุณผู้ชมเมื่อกี้เกือบ120นะ
เกียร์ไม่รู้สึกเลยว่าเขาเปลี่ยนเกียร์
ต่อไปเนียนๆเลยนะครับผม
อืม อืม
คือต้องยอมรับว่าในแง่ของความเนียนนุ่มเนี่ย ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
ใช่
แล้วก็พวงมาลัยเองเนี่ยผมรู้สึกว่าโหมันเนียนมันนุ่มมันแบบ ยอดเยี่ยมอะรวมถึงตัว ระบบ safety ของเขาอะวันนี้อาจจะไม่ได้พูดเยอะเพราะว่ามีโอกาสได้ลองน้อยมากนะครับ แต่ผมพยายามลองใช้ในเรื่องของตัว
อืม
Lane Keep Assist เนี่ย
อืมอืม
ผมว่าทำงานได้ดีในแง่ของการที่ไม่รบกวนเยอะ
อ่า อ่า
บางคนจะไม่ชอบเปิดเพราะว่ามันกวนการขับขี่เยอะ มันบังคับเราตลอดเวลา แต่ของ
เออ
Ford Ranger Next Gen เนี่ย มันทำเนียนมาก ไม่ว่าจะตอนเข้าโค้งตอนขับทางตรงหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่
มันบังคับเราแบบเนียนๆอ่ะ เป็นธรรมชาติ ใช้คำว่าเป็นธรรมชาติเนี่ยน่าจะเหมาะที่สุด
อืม อืม
นะครับ ไม่ได้แบบหักต้องหักเข้าเลย จะเตือนๆแล้วค่อยๆ ลินๆเข้ามาเนี่ยผมพยายามจะออกขวาพวงมาลัยจะมีน้ำหนักขึ้นมาทันที
อ่า มันจะเบิดขืนๆใช่ไหมมันไม่ใช่ว่ามันเลี้ยวให้มันขืนๆ
ใช่ใช่ ใช่ มันจะขืนๆหน่อย
อืม
เราจะรู้ว่าเฮ้ยพวงมาลัยมันมีน้ำหนักขึ้น เราจะเลี้ยวไม่ไปนะครับอ่ะ อันนี้คือเรื่องของพวงมาลัยและช่วงล่างในเบื้องต้นแล้วกัน เหมือนจะนอกเรื่องซะไกลเลย ไม่ได้เข้าสาระสักที ตัวนี้นะครับ ภายในกันหน่อยดีกว่า ภายนอกเนี่ยพูดกันไปเยอะแล้ว ตีโป่งใหญ่ขึ้น ต่างๆ ดีไซน์สวยไปดูในรีวิวได้ ภายในเนี่ยหน้าจอ TFT นะครับ ขนาดใหญ่เลย ในเรื่องของตัวเรือนไมล์เนี่ยก็ไปดูในรีวิว ผมกดดูให้เยอะมากเลยครับ
อืม
ส่วนตรงนี้ หน้าจอ 10 เท่าไหร่นะ 10 กว่า
อันนี้12แนวตั้งนะเออ
12 ดูยากในมุมผมนะ โค้กก็บ่นเหมือนกันว่ามันดูยากเพราะว่ามันชันแล้วไม่หันเข้าหาตัวผู้ขับขี่
เออ อ่า
แต่ข้อดีของการเป็นจอแนวตั้งแบบนี้ครับคุณผู้ชม มันคือการที่แบ่งฟังก์ชันคุณผู้ชมเห็นว่าบนล่างเนี่ยคนละฟังก์ชันกันเลย
เออ
หรือเวลากล้องถอยหลังอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่าข้างบนมุมนึงข้างล่างมุมนึงเนี่ยโอ้โหเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเนี่ยมันเนียนคุณผู้ชมมันนุ่ม แต่มันมีอาการคงตัว
เยอะกว่ารุ่นเก่า
เยอะกว่าแบบรู้สึกได้
อืมรุ่นเก่ามันมีความเป็นกระบะ
แล้ว
อันเนี้ยมันมีความเป็นเก๋งเออมีความเป็นเก๋งมากกว่า
ดิบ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  ซึ่งมันทำให้เวลาบวกมันไม่มั่นใจ
อืม
นะครับช่วงล่างนะอ่ะหน้าจอก่อนที่ไม่ชอบเนี่ยเพราะว่า โอเคมันอยู่ตรงนี้นอกจากมันตั้งแล้วแล้วมันไม่หันหาผู้ขับขี่แล้วเนี่ย
อืม
มันยังมี status bar ด้านบนเนี่ยที่กดให้แผนที่อ่ะอยู่ต่ำลงมาอีก
เออ
เวลาดูอ่ะแผนที่จอใหญ่จริงนะคุณผู้ชมแต่ดูยากละสายตาเยอะ ในการดูแผนที่
เนี่ยจอแผนที่อยู่ตรงเนี้ย
ใช่ครับมันละสายตาเยอะมากเลยอ่ะอันนี้คือจุดที่ผมไม่ชอบนะแล้วก็เวลาไปลุยออฟโรดอ่ะผมอยากได้ปุ่ม
อืม
Diff Lock กับ Hill Descent อ่ะที่เป็นปุ่ม
อืม ใช่
อันนี้มันอยู่ในหน้าจอ
ไม่ใช่ว่าต้องไปกดทัชที่หน้าจออืม
แล้วเวลาคุณไปลุยจริงๆสมมติคุณเป็นสายออฟโรดจริงๆอ่ะแล้วคุณจะใช้ Diff Lock อย่างเงี้ย กดเนี่ยโอเคจอมันดีจอมันระดับต้องบอกว่าแท็บเล็ต iPad ดีๆเลยอ่ะ
อืม
แต่ผมว่าการมีปุ่มที่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้แล้ว เป็น physical button อ่ะดีกว่านะครับอันนี้คือ
อืม อืม
เรื่องของฟังก์ชันที่อยู่ในหน้าจอ บางอย่างจำเป็นก็อยู่ข้างนอกนะครับแอร์แต่หลายๆอย่างเนี่ยโหมดการขับขี่เรื่องของความปลอดภัยอ่ะมันจะอยู่ในหน้าจออยู่เยอะมากเลย
อืม
อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของเครื่องยนต์กันดีกว่าขุมกำลัง 2.0 ลิตร Bi-Turbo 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตร ตัวเลขลดลงมานิดหน่อยในเรื่องของแรงม้านะ
อืม อืม
แต่ว่าแรงบิดเท่าเดิมนะครับ ถ้าเป็น Wildtrak เนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่ามีทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว เทอร์โบคู่ ทั้งขับ 2 ทั้งขับ 4 ซึ่ง เป็นครั้งแรกของ Ford
อืม
ที่มีตัวเลือกแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้กันถามว่าเป็นยังไงเครื่องยนต์ในเรื่องของพละกำลังเนี่ยต้องบอกว่าโอ้เรี่ยวแรงของเขาเยอะอยู่แล้ว ในเรื่องของ การออกตัวเนี่ย ถ้าคนชอบความดิบๆดุดันออกตัวแรงๆกระชากกระชากอ่ะ ไปรีโวดีกว่า
อ่าจริง2.8นะ
นะ
อืม
ภัยสังคม
อันนั้นเขาแบบมันมีความดิบมันมีความแบบว่ากด kick down แล้วมันพุ่งพรวดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหยียบเป็นเด้งเร่งเป็นรอยนั่นน่ะคือรีโวแต่ถ้าเป็นตัว
เออ
Ranger คันนี้ครับผมเหยียบหมดเลยที่80 ไปเนียนๆไปเนียนๆคือคุณผู้ชมมันเนียนไปหมดเลยอ่ะการส่งกำลังพวงมาลัยช่วงล่างอันเนี้ยถ้าคุณเป็นสายนุ่มและใช้กระบะเป็นรถยนต์นั่งโดยสารเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ย
อืม เออ
ผมว่าคุณต้องชอบมากๆคุณจะชอบมันมากๆเลยแหละ
เออ
แต่ถ้าคุณเป็นสายขับอยากได้ feel กระบะดิบๆช่วงล่าง firm ๆแน่นๆขับสนุก ว่ายังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่
มัน มันตอบโจทย์การขับขี่ด้วยความเร็วสูงบนแบบทาง on-road ยังไม่ได้แบบว่า เร้าใจเทียบเท่าคันรุ่นเดิมได้
รุ่นเดิมนั่นกว่า
มัน soft ลงมันทำให้เวลาแบบเข้าโค้งหนักๆโยนโค้งหนักๆเนี่ย
มีอาการ
มันแอบย้วยไปนิดนึง
ใช่
รู้สึกได้ไม่ค่อยมั่นใจไปนิดนึง
เมื่อเช้าอะครับที่ผมกับโค้ชขับมาเนี่ย
เออ
แล้วมันจะทางมันไม่ได้ดีอยู่แล้ว ทางมัน เทใหม่แหละแต่มันเรารู้ได้เลยว่ามันเป็น
เออ
เนินเป็นเนินน้อยๆอ่ะ ตัวรถจะโคลงตลอดเวลาเลย
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่าตัวเก่าอ่ะ มันไปแบบตึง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 กว่า
อืม
เสถียรภาพตัวรถนิ่งกว่า
ใช่
ไม่ใช่บอกว่าเสถียรภาพตัวรถไม่ดีนะแต่ในเรื่องของการเก็บแรงอ่ะอันนั้นอ่ะ
เออ
firm กว่า อันนี้จะมีอาการโคลงตัว
อืม
นุ่มอะครับคุณผู้ชม นุ่มแบบนุ่มจัดเลยอะนุ่มนวลเนียน
เจอลอนแล้วมันไปอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ไปอย่างนี้รู้สึกได้เลยเมื่อเช้านั่งกันมาเวียนหัวเลยคุณผู้ชม
รู้สึกได้ตึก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 เออ เออ
นี่คือเรื่องของช่วงล่างที่ต้องบอกว่า เฮ้ย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคิดเหมือนพวกผมคือ เฮ้ย next gen Ranger แม่งต้อง firm ขึ้น แม่งต้อง ปะชาดะขึ้น
จากรูปลักษณ์ใช่ไหม
ครับ
ที่มันดูก้าวร้าวขึ้นเออมันดูมี muscle นุ่มขึ้น
บึกบึนดูก้าวร้าว ที่ไหนได้ นุ่มเลย รถบ้านเลยเฉยเลย
<laughs> เออ
แต่ถ้าแบบนี้ผมไปอยู่ใน เอาจริงๆอ่ะ ผมว่าแม่งนุ่มนุ่มกว่า Everest Gen ก่อนหน้าด้วยซ้ำ
ใช่
Everest Gen ก่อนหน้ายังนุ่มและ firm กว่านี้
อืม
อันนี้นุ่มแบบนุ่มเกิน
นุ่มถ้าถามว่าคนที่ซื้อไปใช้แล้ว ไม่ได้แบบขับเร็วแล้วตามวิถีคนไทยคือรถคันเดียวไปทั้งหมดเวลาอยากขนของก็ขนได้อยากนั่งเป็นรถบ้านก็นั่งได้แล้วไม่ได้ขับเร็วผมว่าอาจจะชอบเพราะมัน feel มันมีความเป็นรถบ้านมากกว่า
ครับ จบเลย ใช่ใช่ค่อนข้างเป็นรถบ้าน
เออ มันนวลกว่าเออ
มากๆเลย พูดย้ำอีกสักทีแล้วกัน แต่ถ้าชอบขับสนุกเนี่ยผมว่าตัวเก่าขับสนุกกว่า
ใช่
หรือรถอย่าง Revo gr Sport ขับสนุกกว่า
กลับเป็น firm ตุบตับตุบตับก่อนนะ
กลายเป็นว่า
Revo GR เนี่ย
ผิดคาดว่ะ ดูรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนที่โค้ชบอกเลยเชี่ยอยากได้ชอบอ่ะเจ๋งว่ะ
อืม
ใหญ่บึกมากเนี่ย
อืม
คุณผู้ชมขับไปเนี่ย วันนี้เราขับมาเจอ Ranger เจอ D-Max บนถนนเนี่ย ดูเล็กไปเลยอ่ะ Ranger เก่ากับ
เอ อ
D-Max อ่ะดูแบบคันเล็กเป็นรถเก๋งเลยอ่ะไอเนี่ยดูแบบใหญ่มากเลย
อืม
แต่พอขับจริงปุ๊บ เอ้า หวานเย็น
ช่วงล่างหวานเย็นเฉยเลย
อันนี้แอบจะใช้คำว่าผิดหวังก็ไม่ใช่ต้องใช้คำว่าผิดคาด
อืม
ทำได้ดีไหมในแง่ของความนุ่มนั่งสบายเป็นรถบ้านทำได้ดี
อืม
แค่เราสองคนไม่ชอบ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปขับดู เดี๋ยวรถจะ เริ่มทยอยลงโชว์รูม แล้วก็มี demo ให้ขับเนี่ย น่าจะช่วงปลายเดือนนี้แล้วพฤษภาคม
อืมเริ่มลงตอนนี้ก็เริ่มทยอยลงแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวไล่ๆไปเรื่อยๆ
นะครับ แต่ว่า demo ยังคือรถไปจอดแล้ว
เออ
แต่ว่า demo ยังนะครับ
ไปโชว์ก่อนห้ามขับ
ใช่ใช่
อืม
อันเนี้ยคือคุณผู้ชมลองไปดู
นั่นแหละ
คุณผู้ชมอาจจะชอบ พวกผมแค่
เออ
เรียกว่าไม่ถูกจริต
จะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็มีส่วนชอบแต่แค่แบบ
ครับ
มันผิดคาดอย่างที่เคนบอกแล้วก็มันไม่ชอบในสไตล์แบบนี้เอออย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมเพราะว่าส่วนที่ชอบก็เยอะใช่ไหมการเก็บเสียงไงใช่ไหมเคนโอ้โหเนี่ย
แบบนี้ เยอะเยอะ โอ้โหคุณผู้ชม อยากจะบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย ขับมานะ ผมก็ขับไม่ได้ดูเรือนไมล์ มองตรงไปด้านหน้า อยู่ๆโค้งมันลดกระจกลง
เออ
ปุ๊บอุ้ยเสียงลมข้างนอกโคตรดังเลยโค้งมันบอกว่า
เออ
อ๋อ กูรู้สึกว่ารถมันน่าจะมาเร็ว เพราะว่ามีเสียงลมปะทะกระจังหน้า เพราะกระจังหน้าเขาใหญ่ขึ้นมาก
มันปุบปับปุบปับปุบปับหน่อยนึง
มีเสียงลมตีด้านหน้า แต่ว่าเฮ้ยทำไมในรถเงียบมาก
เออ
มันก็เลยลดกระจกลง ผมก็เลยก้มลงมามอง 103
เออ
แต่ในรถคือเงียบมากคุณผู้ชม
เนี่ยอย่างตอนเนี้ยอย่างเคนเนี่ย95ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีก็ได้เนี่ยแม่ง100กว่านะผมลองเปิดนะ
เนี่ย 120
เนี่ย เนี่ยอ่ะลองปิด เห็นป่ะ
เงียบมาก
เก็บเสียงดีเก็บเสียงดีต้องยอมรับ
สำหรับผมในกระบะนะอันนี้น่าจะเก็บเสียงดีสุด
เออ แล้ว
NVH ดีมาก
แทบไม่ได้ยินเรื่องเสียงดีเซลเลยอ่ะ
เครื่อง ใช่
เออ
เนี่ยอีกจุดหนึ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงในเครื่องยนต์และเกียร์ก็คือ NVH
เออ
เขาบอกว่าการเก็บเสียงของเครื่องยนต์และเกียร์การทำงานจะยิ่งเนียนมากยิ่งขึ้นกว่า
ดีไซน์มาดี
gen ก่อนหน้า
อืม
สุดยอดในเรื่องของการเป็นรถบ้านจริงๆ
ใช่
<laughs> เนาะเงียบ นุ่ม ขับง่ายนั่งสบาย
อืม
นวลเนียนไปซะหมดทุกอย่าง
อืม
นี่คือแว็บแรกนะครับ แบบสัมผัสแรกของเราในการขับขี่ NextGen Ranger อาจจะถูกใจหรืออาจจะไม่ถูกใจคุณผู้ชมก็ลองเล่าให้เราฟังหน่อยแล้วกัน ถ้าได้ลองขับกันแล้วนะครับ
อืม
อยากรู้เหมือนกัน เพราะผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะถูกใจ ด้วยความที่นุ่มของมัน
อ่า
แต่ถ้าเป็นพวกเราหรือเพื่อนเราเนี่ยอย่าง เน raptor เงี้ย
อ่า
ผมว่ามันจะไม่ชอบ
เออ
มันจะชอบ Ford แบบ T6 ตัวแรกหรือ T6 ตัวที่แล้ว
มันชอบแบบก้าวร้าว
ดิบๆหน่อยแข็งๆหน่อย
เออดิบดิบ
นะวัยรุ่นวัยรุ่น เรื่องของความปลอดภัยนะครับนอกเหนือจากตัวเลนข้างเนี่ย
อ่า
มีอีกเยอะมากเลย Adaptive Cruise Control มีกล้องรอบคัน
อืม
ในตัวท็อป มีเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลัง 4 นะครับ หน้า 4 หลัง 4 แล้วก็ รวมถึงระบบแจ้งเตือนเนี่ย เมื่อก่อน
บายสปอตอย่างเงี้ย
blind spot ก็มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังคือเซ็นเซอร์
เออ
blind spot เขาทำงานกว้างมากเลยนะ ที่ผมดูจากชาร์ตของเขานะครับ
อืม
ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็แม่นยำ รวมถึงการที่หลายคนอาจจะรู้ว่าเฮ้ยไอไฟแดงข้างหน้าหายไปไหนแล้ว
อืม
เขาย้ายมาอยู่ที่หน้าจอ
เออ
คือถ้า จังหวะใกล้จะชนปุ๊บเนี่ยเขาจะเตือนเนี่ยจอแดงแป๊ดเลย
อืม
อันนี้อาจจะไม่เห็นผมก็ไม่อยากทำเท่าไหร่ เมื่อเช้าเห็นแล้ว
อันตรายอันตรายเออ
เมื่อเช้าได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าตกใจ นี่ฮะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ NextGen Ranger อ่ะ ลองมาดูการขับขี่กันดูแล้วกัน พูดไปเยอะแล้วเนี่ย
อืม
คุณผู้ชมดูดิ เลี้ยวแค่นี้แต่ตัวผมรู้สึกเลยว่าตัวโดนเหวี่ยงออกเยอะมาก
โค้งไปเยอะมากเนี่ย
ใช่ แล้วมันชัดเลยด้วยการที่ว่าเส้นทางภูเก็ตพังงากระบี่เนี่ย โค้งมันเป็นโค้งแคบ2เลนอย่างนี้ตลอดนะครับ
เออ
แล้วมันเลี้ยวตลอดเราเลยรู้สึกว่า ตัวเราเนี่ยโดนเหวี่ยงตลอดเวลา
อืม
แล้วจังหวะบวกจริงๆอ่ะถ้าอยากขับเร็วๆหรอ มันต้องเข้า full line เลยอ่ะมันไม่สามารถที่จะแบบประคองในเลนแล้วให้รถไปนิ่งได้
อืม
เพราะว่ารถมันจะเหวี่ยงมันจะโยนตลอด เนี่ยตัวเนี้ยลองดูนะครับเนี่ย
เนี่ยดูเข้าโค้งไปรู้สึกว่ามันถ่ายน้ำหนักไปฝั่งที่โดนทิ้งน้ำหนักไปเยอะมาก
ใช่เลี้ยวขวาโยนซ้ายเลี้ยวซ้ายโยนขวาซึ่ง
อืม
มากกว่าปกติ หรือแม้กระทั่ง FX4 Max ที่สูงแล้วก็ตาม
เออ
ก็ยังไม่รู้สึกว่า โยนขนาดนี้นะครับ
ใช่
แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนจากกันไป เป็นสัมผัสแรกที่ได้ลองขับกันระยะแบบ
ครับ
อาจจะคนละ100 โลเอง
อืมไม่เยอะมาก
มีออฟโรดมี on road แต่ว่าโอเคได้เจอทางโค้งได้เจออะไรก็ถือว่าได้เห็นจุดแข็งจุดอ่อนการเปลี่ยนแปลงของเขาที่ค่อนข้าง ชัดเจนมากๆใน Next Gen Ranger นะครับ
อื ม
แล้วก็ฝากรีวิวด้วยสำหรับ Ranger Sport แล้วก็Ranger Wildtrak ที่พามาดูกันแบบละเอียดมากยิ่งขึ้นในการรีวิววันนี้ โอ้โห เรานี่เป็น สื่อมวลชนกลุ่มแรกของโลกเลยนะเพื่อน
โคตรโคตรเจ๋งบอกเลยโคตรเจ๋ง
นะ
เพราะว่า
สื่อมวลชนกลุ่มแรกของโลกที่ได้ขับเลย
เพราะว่าเปิดตัวที่ไทยแล้วเขาก็ได้ประกอบที่ไทยแล้วก็
ครับประกอบที่ไทย
สื่อมวลชนไทยเป็นกลุ่มแรกเพราะว่าต่างชาติเขายังไม่ได้ส่งยังไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้แบบว่าลองขับจริงจังเลย
ใช่ แล้วเดี๋ยวจะมีอีก7ประเทศ10ประเทศนี่แหละก็จะมาขับต่อจากพี่ไทยเรา
ใช่แล้วก็อีกรุ่นรุ่นที่หลายคนรอคอย Everest กับ Raptor ก็อดใจรอก่อน
ครับ
ยังไม่มานะในการทดสอบ
ยังไม่มาส่วนเรื่องการส่งมอบนะครับผมส่วนทั้ง
อืม
Raptor ทั้ง Everest เลยเนี่ย ยังคงยืนยันเป็นกำหนดการเดิมคือไตรมาส 3 ก็คือเดือน
อ่า
7 เดือน 8 เดือน 9 แต่ไม่รู้ว่าเดือนไหนแต่ว่าทยอยส่งมอบในไตรมาส
เออ
3 แน่นอน
ครับ
ส่วน Ranger ใครที่จองไว้แล้วในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา สิ้นเดือนนี้ รับรถแล้ว
อ่ายินดีด้วยจริงๆเป็นกระบะที่มันครบครบจริงๆนะ
นะยินดีด้วย ครบเครื่องมากๆ
คือลองขับแล้วมันก็รู้สึกได้ว่ามันใช้แล้วมันกลมกล่อมขึ้นแม้มันอาจจะไม่ได้ถูกจริตเราแต่โดยรวมอ่ะ หลายๆอย่างมันดีขึ้นนี่
นวลเนียนขึ้นเนียนขึ้นจริงๆต้องใช้คำนี้เนียนขึ้น
คนมุมมองคนอื่นไม่รู้แต่เชื่อว่าโค้กเคนเห็นเหมือนกันคือดีไซน์ภายนอกมันเหมาะกับการเป็นรถกระบะมากขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่
เออ
โคตรกระบะอเมริกันเลยพูดแบบนี้ดีกว่าคันใหญ่บึกเท่
เออใช่
มี ทิ้งท้ายมีเรื่องอะไรตลกตลกเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ค่อนข้างมีคนบอกว่าเหมือนวัสดุพลาสติกภายใน
เออ
ของ Ranger เนี่ยเหมือนมันดู scratchy ขึ้นดูแบบ ไม่พรีเมียมเท่าเมื่อก่อน
ดู cheap ดู look cheap ไปหน่อย
ซึ่งโอเคเราพอเราลองมาจับกับรถอีกรอบมีเวลาอยู่กับรถเยอะขึ้นกว่าตอนงานมอเตอร์โชว์เนี่ยก็เห็นด้วยกับคุณผู้ชมนะว่าในจุดที่เป็นพลาสติกนะย้ำว่าในจุดที่เป็นพลาสติกนะรู้สึกว่ามัน
อืม
แก๊กแก๊กขึ้นอะ
อืม
แต่ว่าตรงที่เป็นหุ้มหนังเนี่ยหรือบูนุ่มเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะแต่จุดที่เป็นพลาสติกอะ
อืม
เนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามัน scratchy ขึ้นรวมถึงบางจุดนะครับอย่างตรงแถวเนี้ย
เออ
มีคมๆอยู่บ้างเหมือนกัน
งานประกอบงานตัดโม
ห
จะแบบเป็นพลาสติกคมๆหน่อยนึง
รือแม้กระทั่งฝากระโปรงหน้าที่เขาเปลี่ยนเป็น คานเหล็กแล้วแทนที่จะเป็นเมื่อก่อนเป็นโช้ค
เป็นเออ
Wildtrak ตัวท็อปต้องเปิดมาเป็นโช้คถามว่าลด
อืม
cost หรือเปล่าพลาสติกทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยคอนโซลกลางแม่งพลาสติกแบบ จับปุ๊บแล้วแบบตัวเก่ารู้สึกดีกว่าจริงๆอ่ะ
เออ
หรือฝาโช้คเนี่ยลด cost หรือเปล่า ตอบในมุม Ford ได้ไหมในมุมผมเองแล้วกันจากที่ได้ข้อมูลจากทั้ง Ford มาแล้วก็ในมุมของการที่พลาสติกหรือว่าโช้คหน้ามันหายไปเนี่ย
เออ
มันเกิดจากการที่เหมือน เคยดู Full Metal Alchemist ไหมการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมอ่ะ
เออ
ด้วยราคารถอ่ะคุณผู้ชม Wildtrak ตัวท็อปเนี่ยเพิ่มจากเดิมไม่เยอะเลย
อืม
1299 คุณได้ทุกอย่างที่แบบ ไฟหน้า Matrix LED เลี้ยวตามพวงมาลัย
อืม
ดีไซน์ LED โคมหน้าโคมท้าย LED หมดกล้องรอบคันจอใหญ่จอเท่ระบบเยอะมาก ในราคาที่เพิ่มไม่เยอะเนี่ยมันก็แลกกันไปกับ อาจจะเป็นความพรีเมียมของวัสดุที่ลดลง
อืม
ถามว่าคานหน้าเนี่ยเขาทำวิจัยนะว่า ลูกค้าต้องการหรือเปล่า ไอ้โช้คหน้าเนี่ยถ้าเอาออกได้ไหมก็กลายเป็นว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่ค่อยได้เปิดกันเท่าไหร่อยู่แล้ว
อืม อืม
นานๆทีจะเปิดเติมน้ำเช็คนั่นเช็คนี่ทีส่วนใหญ่จอดโชว์รูมแล้วช่างเปิด งั้นเอาโช้คออกอาจจะหายไป
อืม
10,000 20,000 ผมไม่รู้ต้นทุน
อ่า
แต่ได้หน้าจอแบบนี้
เอามาเติมจอเอามาเติมไฟ
เติมฟังก์ชัน
เออ
ก็เป็นมุมมองที่เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าทาง Ford เขา บอกประมาณนี้แล้วเราก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเป็นการเรื่องของการแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับ
อืม เออ
อย่างหนึ่งผมว่าทำไมตัวสปอร์ตแม่งไม่มีตรงนี้
ก็มันถ้ามีก็ไม่เป็นจุดเด่นของ Wildtrak เดี๋ยวใช่ป่ะ
<laughs> แก้วที่วางแก้วน้ำด้วย
เออ
อันนี้แอบเสียดายนะที่วางแก้วน้ำ
จริงๆที่วางแก้วน่าจะให้ทุกรุ่นอ่ะถ้าในมุมมองของ CokeyPch ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นรูแล้วเอาไว้ทำอะไร
มันเป็นฟังก์ชันที่ควรจะได้ถูกต้องป่ะอืม
เนาะให้ซะหน่อย
อืม
ก็ เนี่ยโหคุณผู้ชมช่วงนี้ทางเขาเลยชัดๆเลยเนี่ยลองดู สุดท้ายแล้วคนไทยทุกคนคลิปผมน่าจะยาวครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยผมชอบ feeling การเหยียบพุ่งของรีโวมากกว่านะ
อืม
สันดานผมนะเรียกว่าเป็นสันดานผมดีกว่าแต่มันไม่ได้แย่เลยมันเนียนมันมีกำลังใช่แต่ผมชอบ ใครจะชอบ10 speed จะชอบ bi-turbo ก็ตามใจ แต่ผมชอบ 2.8 เพราะมันแรงดี
เพราะมัน VN Turbo
เพราะมัน VN Turbo อันนี้มันแล้วแต่สันดานคนจริงๆคุณผู้ชมไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดเนาะมันเป็นเรื่อง ความชอบจริงๆอ่ะแต่ผมเคยเห็นคนไปในช่องคุณบอกว่าบอกได้ยังไงว่าแล้วแต่ความชอบของคนเครื่องยนต์เครื่องดีกว่ามันก็ต้องดีกว่าไม่นะคุณผู้ชม
character ไม่เหมือนกัน
character ของนิสัยการขับขี่ของคนกับรถอ่ะมันต้อง match กันนะ
อืม
เราถึงจะบอกกันเสมอว่า ฟังพวกเราเสร็จนะครับไปลอง ว่า character เหมาะหรือเปล่าก่อนจะซื้ออยากให้ลองจริงๆเราแค่บอกเล่าในส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละในมุมของเรา
เออ อืม
โอ้เนี่ย มันก็ได้นะแต่แค่ว่ามันผมว่ามันโยนไปจริงๆมันโยนไปมันนุ่มไป
เออ
อ่ะ
นี่แหละครับ
ประมาณนี้นะครับสำหรับ next generation Ranger แล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้ ในช่วงปลายไตรมาส 2 ไตรมาส 3 เนี่ยเราน่าจะได้ สนั่นลั่นทุ่งกันกับเครื่องยนต์ V6 เกือบ 400 แรงม้าใช่ไหมโค้กเพื่อนผมอยากได้มากจองหรือยังวะ
ใช่ ยังครับ
<laughs>
เพื่อนผมอยากได้มากแต่เพื่อนอีกคนจองไปแล้ว
ตอนแรกมันจะไม่เอาเจอราคาเข้าไป
เออ <laughs>
ใครล่ะจะอดใจไหวเลย
เออ
นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับ Next Gen Ranger แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับใครที่เป็นแฟนโคกี้พีเห็นปกแล้วกดเข้ามาเนี่ยก็ฝากกด sub ให้ Gear Up ด้วยนะ
จัดไปครับ
คนดูผมเนี่ย 90% ไม่เป็น Subscriber <laughs> ฝากด้วยนะครับน้องใหม่มาเรื่อยๆมาเรียงๆชอบไม่ชอบ
ครับ
ก็คอมเมนต์บอกเล่ากับเราได้เราจะพยายามปรับปรุงให้ได้ข้อมูลที่เหมาะสมที่คุณผู้ชมอยากได้มากที่สุดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
อืม สวัสดีครับ
อยู่ๆก็เป็นทางเขา